จะไปสู้แบบปั๊มไม่ได้หรอก
เนี่ยเรามาเล่นอะไรเนี่ยเล่นขายของเก่าไง
มันจะทำงานได้จริงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปอยู่
คุณ มายืนทำอะไรตรงเนี้ยฮะรถเลิศไม่คิดที่จะล้างเลยหรือไงถามหน่อยดิจะต้องให้พูดสักกี่ครั้งเนี่ยฮะ
น้ำ มันไม่แรง
น้ำมันไม่แรงแล้วจะทำยังไงให้น้ำมันแรงน้ำมันก็ได้แค่นี้มันเป็นน้ำประปาน้ำบาดาลส่วนตำบลอะไรนั่นแหละ
อ๋อคิดออกแล้วก่อนอื่นเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำคลิปทดลองกันดีกว่าเพราะว่าน้ำบ้านเราเนี่ยมันไม่แรง น้ำบ้านเราเนี่ยมันไม่แรงเวลาเราจะล้างรถเนี่ยดูนี่เนี่ย เนี่ยมันก็ได้ประมาณเนี้ยพอเวลาเราใส่สายยางฉีดแล้วอ่ะมันไม่แรงแล้วไอ้คันที่ว่าเราจะไปซื้อปืนแรงดันอ่ะมันก็แพงตัวหนึ่งก็หลายพันบาทมาก ซึ่งจริงๆแล้วที่บ้านเราก็มีแหละพี่ไปดูคลิปช่องฝรั่งมาช่องหนึ่งเว้ยเป็นคลิปต่อๆช่องเนี้ยไปดูมาเขาดัดแปลงขวดพลาสติกท่อแป๊บ PVC มาทำเป็นปืนแรงดันฉีดน้ำจากน้ำไหลแบบเหี่ยวๆเนี่ยกลายเป็นน้ำแรงดันสูงเลยเราก็เลยเกิดข้อสงสัยว่ามันจะจริงเหรอวะมันจะสู้ไอ้เครื่องระดับ 2-3 พันได้เหรอวะมันจะทำงานได้จริงเหรอก็เลยไปหาอุปกรณ์มาทำให้ทุกคนดูกันวันนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเก็บมาจากในบ้านก็แก๊ก
Okay.
หาได้ง่ายๆ
ใช่หามาจากที่มันเศษเหลือท่อน้ำที่เราเหลือแหละ
เฮ้ยหรือว่าคุณไปเอาของพ่อมา
เปล่า
เปล่าใช่ไหม
มันเป็นเศษท่อน้ำเหลือ
อ๋อ
ไปครับนี่เดี๋ยวเราจะมาล้างคันนี้กัน
อ้าวคันนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าคันนี้
รถพี่หมูนะ
ฝุ่นเยอะมาก
โอ้นี่
เดี๋ยวเราจะมาล้างรถอากูกันครับซึ่งอากูจอดนานไม่ค่อยได้ขี่ตั้งแต่วันนั้นที่เขามาขอแลกแล้วอากูไม่อยู่เขาก็ไม่ได้ขี่เลยเขาก็ขับรถรั้วแทนไปเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กันดีกว่า
อ๋อ อุปกรณ์
เฮ้ยปั๊มแรงดันเสียไหมอ่ะ
ไม่เสียนะซื้อมาใหม่แล้ว
เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้
กูก็รู้ว่าซื้อมาใหม่แล้วแต่เกิด FC เขาไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อ
เราก็เลยมาลองทำดูว่ามันจะใช้ได้จริงเปล่าเพราะว่าไปแอบดูมาแล้ว
อะไรเนี่ยโบพี่ชายขโมยนี่ต้นไม้เราอะไรลาดต้นไม้เรา
ตัดแล้วด้วยอุปกรณ์ไม่มีอะไรบอลวาล์วขวดน้ำเปล่า
เนี่ยเรามาเล่นอะไรเนี่ยเล่นขายของเก่าไง
<laughs> อันนี้ที่เสียบสายยางเข็มขัดรัด
ใช้แต่ยางบ้านเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่เขา
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่รู้เพราะว่าเราไปดูในตอมาแรงดันเพิ่มจากเดิมเยอะมากเลย
เหรอ
วันนี้เราก็เลยจะมาประกอบให้ทุกคนได้ดู
ลองดูดิ
Okay.
3 ทางไป ไม่ให้เป็นการเสียเวลา
โอ้ยไอ้เหี้ยรถก็ยืมยังเสือกทำพังอีกไอ้เด็กเวนไอ้เด็กเหี้ย
แล้ว ทำไมมึง เดินกลับบ้านไปเลย
หมิ่นเลย
รถยืมขี่ให้พัง
คุณกำลังเพิ่มความแรงให้กับน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณรู้ได้ยัง
มึงฉลาด
เขาจะทำโจดูดกัญชา
ไงอ่ะ
คุณกำลังเพิ่มความแรงให้กับน้ำถ้าคุณทำโจถ้าเกิดคุณทำโจเนี่ยขวดนี้ผมบอกเลยไม่เหมาะ
เดี๋ยว
เพราะในการดึง stroke เขาเปิดโบเนี่ยขวดจะบี้เสียไปหมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
แต่ละคน
คุณก็เวอร์เกินไป
มึงเคลียร์เสียงมันก่อนมึงเคลียร์เสียงมันก่อนวันนี้เป็นไรทำไมเสียงถึงเป็นแบบนี้เพิ่งตื่น
เฮ้ย
มึงเติมมา
โอเคมาครับทุกคนก็เป็นท่อนี่เราใช้เป็นท่อสี่หุ่นนะครับซึ่งจะใช้ใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่เราไม่
นี่ไม่ลงทุนอะไรเลยใช่ไหม
เอ้าเขาบอกเขาว่า
กาวก็หมดเนี่ย
ไม่เขาบอกเขาว่าเราจะใช้ของในบ้านไง
เหรอ ของในบ้านคนอื่นด้วยนะครับน้องๆ
ใช่ เดี๋ยวรอเปิดกาวก่อนตอนนี้มันเหลือแค่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก็คลิปเหลือง
เฮ้ย
ลอง
ไปกินข้าวกันเลยไประหว่างนี้
โธ่ กาวเด็กๆดูคลิปผมยัง
ทำไมอ่ะ
โถโถ M4 ทั้งก็บอก
<laughs> นี่มาเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันครับทุกคนเดี๋ยวเราเปิดกาวก่อนไม่รู้กาวจะมีเปล่า
เอ้าเปิดกาวเหรอได้ดิ มาดิไหนอะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ทำไมอะทำไมอะ
มันเพิ่งตื่นนี่มันนอนเยอะจริง
เฮ้ยแสดงว่ามันนอนเต็มอิ่มนะมันมาขนาดนี้ มันนอนเต็มที่เลย
ดิจี้เหลือเฟือ
โอ้ย แห้งแกกเลย
ไปซื้อกาวก่อนดีกว่า
มีแต่กลิ่น
ไม่ใช่ของในบ้านแล้วทีนี้ต้องเป็นของนอกบ้านแล้ว
ไป
เฮ้ยกาวยังไม่ได้มีกระป๋องเดียวภายในบ้าน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปเอาหัวนอนที่พ่อแอบดมมา
หมดแล้ว
เอ้า
พ่อปาดสุดท้ายเมื่อคืนเอง
เหรอ
เฮ้ยไปคุณไปซื้อกาวมา
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวขอไปซื้อกาวก่อน
โอเคแล้วเดี๋ยว
Okay.
ไหน
มารอดูกัน
และเวลาประกอบครับไม่ยากทากาวแม่งเลยเสียเวลามาเยอะแล้ว
Nice nice
อ๋อนี่เสร็จแล้วอุปกรณ์การทดลองของเรานั่นก็คือปืนฉีดน้ำแรงดัน
สูง
โอ้ยต้องมีสูงด้วยเหรอ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทดลองกันนะคะเดี๋ยวรอ
อย่าหันปลายปืนเข้าหาคนซิเดี๋ยวก็เหลืองหรอก อย่า
กลัวแล้วพี่ขอโทษครับพี่ผมละกลัวหัวผมแตกผมกลัวแล้วพี่
กินยัง
แล้ว
ไปลองปืนกันดีกว่า
เฮ้ยลองปืนทำอย่างนั้นจะปวด
ไปหลังบ้านดีกว่าน้ำนี้ที่มันไม่แรง
ไป
บ้านเราน้ำไม่แรง
มันเป็นน้ำบาดาลองค์การบริหารส่วนตำบลอ้าวนี่ไงสยามปืนแรงดันหาอยู่
ใช่ บอกแล้วว่าบ้านเรามี
เดือดร้อน
บ้านเรามีเยอะอ่ะ
ว่าแล้ว
บ้านเรามีอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะทำการเทส
เดี๋ยวถ้าเกิดทำได้นี่ทุกคนเอาไปทำใช้กันเลยนะ
Okay.
เหี่ยวเป็นเยี่ยวแมวนะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่รู้ดิก็เราดูช่องเขามาเขาทำได้อะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาก็มีคนคอยเปิดปั๊มพี่น้องเปิดปั๊มด้วยนะคอยเปิดปั๊มด้วยเดี๋ยวจะให้สัญญาณเดี๋ยวขายหน้า
ไปตัวไปก่อน มันเป็นการทดลองบอกไม่ได้เขาอีก
เดี๋ยวบอกว่าเปิดแล้วนะก็เปิดปั๊มแล้วนะ
เฮ้ยเรายังไม่ให้ดูเลยว่าน้ำของเดิมมันไหลแรงแค่ไหนไอ้เหี้ยคุยกับมึงเนี่ย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำเดิมมันไหล
ไปปิดปั๊มก่อนปิดปั๊มก่อน
เอาลองเปิดดิ
อ่ะอันนี้น้ำเดิมๆนะ
อันนี้คือน้ำแบบเดิมๆ
โอเคโอเคน้ำเดิมๆโอเค
ก็ฉีดได้ประมาณนึงอ่ะปิด
เอาปิดปั๊ม
เราปวดหัวกับมึงจริง นี่การทดลองนี่ไม่มีประโยชน์แล้ววันนี้
ใส่ปั๊มใส่ปั๊ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใส่เครื่องอาชีพแล้วใส่เครื่องอาชีพแล้ว
บีบลงก่อนบีบลง
เฮ้ยจูนอย่างนั้นเลย
ใช่อ่ะ
เฮ้ย
เปิดน้ำค่อยๆเปิด
เปิดปั๊ม
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันรั่วว่ะมันรั่วว่ะมันไม่อยู่ว่ะ
เราเปิดดูก่อนสิ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
เปิดปั๊มเปิดปั๊ม
มันรั่วมันรั่ว
ปลายมันใหญ่ไป
ปลายมันเล็กปลายมันใหญ่มันต้องรีดอีกเฮ้ยแต่มันก็แรงขึ้นนะ
แรงขึ้นแรงขึ้น
มันก็แรงอยู่
มันก็แรงขึ้น
ไปน้ำ
แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ดูดิ เฮ้ยมันเกิดจากอะไรวะขวดเหรอ
เกิดจากแรงดันนี่
แรงดันน้ำ
ตู้
เปิดปั๊มพ่อดูนี่บ้านเราไม่มีปืนแรงดันมีปืนแรงดันใช้
พ่อคอยดู
เปิดเลย
พี่ดอกยังเดินไม่ถึงเลย
เฮ้ย
ทำไมมึงจะไปสู้กับไอ้แรงดันด้วยล่ะ
เกิดบ้านไหนเขาไม่มีอ่ะ เกิดบ้านไหนเขาไม่มีแรงดันแบบนั้น
มันดีกว่านิดเดียว
จริงเหรอ
แล้ว
นิดเดียวเองเหรอ
มึงมาลองปั๊มนี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันแรง
ไม่ใช่อันนี้น้ำนอก นี่น้ำที่พ่อรดน้ำต้นไม้
มันก็แรงกว่านิดนึง
ก็ดีกว่า
ก็ดีกว่านิดนึงแต่มึงจะไปสู้แบบปั๊มไม่ได้หรอก นะ จะประเภทแบบไปฉีดล้างลงแล้วรถ
แรงไหมแรงไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อายุ
ได้แล้วเนี่ย
อุ้ย ก็ได้อยู่นะ
แล้วสมมติว่าถ้าไม่ใช้มันแรงขนาดไหน
ฮะ
ถ้าไม่ใช้อ่ะ
ถ้าไม่ใช้เหี่ยวเลย
ถอดให้พ่อดูดิเปรียบเทียบเซ
ถอดอย่างเงี้ยไหนวะ
ปิดปั๊มปิดปั๊มต้องเปรียบเทียบก่อน
มึงอย่าตะโกนให้ปิด
จะได้
ไอ้นี่กูอยู่ไหน
ว่ามันออกมาได้ขนาดนี้แต่นี่ก็ถือว่าแรงอ่ะนะ
อ้าว ถอดให้พ่อดู
ปิดปั๊ม
โอเค
ถอดอย่างเงี้ย
พ่อมาดูใกล้ๆ
วันหนึ่งจะถอดปิด ถอดใส่กี่รอบวะเนี่ย
ใส่ copper
ก็ใน YouTube มันบอกว่าให้เอาไอ้นี่ใส่ที่ก๊อกแล้วมันจะเพิ่มแรงเยอะ
ดูเปิดปั๊ม
จะไปสู้แบบปั๊มไม่ได้หรอก
นี่เรามาเล่นอะไรเนี่ยเล่นขายของเก่าไง
มันจะทำงานได้จริงเหรอ
แหม แหมจิ๊ด ต่างกันตรงไหนวะมันต่างกันตรงไหนเอาใส่ได้เลยใส่ได้ใส่ได้
ใส่ไม่ได้ละ
ใส่แล้วก็อดดิ
เดี๋ยวเอาหน้าปก
อดดิอดดิ แล้วก็อดดูดิมันต่างกันไหมอด
ไอ้เหี้ยแรงกว่าอีก
โอ้
อันนี้แรงกว่า
ใช่เหรอ แรงกว่ามีขวดเหรอ
ตายแล้ว
ตายแล้ว นี่คือรายการ
ฝรั่งหลอกเดี๋ยวเวลา
อ๋อ อันนี้แรงกว่าว่ะ
โถ่เอ้ย
ทำไอ้ห่า
เรามาคิดตามหลักการอ่ะนะ มันช่วยได้ตรงไหน แค่เอาน้ำเข้าไปเก็บแล้วมันก็ออก มันเป่าตรงไหนวะ
มันก็เหมือนกับมีคนเอานิ้วไปอุดท่ออยู่นั่นแหละ ก็คือไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นนิ้ว เพราะว่าอากาศเปรียบเสมือนนิ้วอัด
ว่ามันแรงที่ปลาย
ฮะ
แรงที่ปลาย
เออ
เละหมดแล้ว
เอาลองท่อนู้นลองท่อนู้น
เราไปใช้ท่อนู้นดีกว่า
เราจะมีปั๊มไว้ทำไม
มีปั๊มไว้ทำไม
สรุปแล้วมันไม่ได้อ่ะ
มันได้ไหมมันก็ได้แหละ
นิดเดียวเองอ่ะ
ถ้าหลายๆขวดเข้ามันก็เหมือน
แรงดันมัน
แรงดันน้ำมันอัดตัวน้ำให้แบนลงในระยะเดินทางน้ำก็
ถามว่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า
คุณลองเขียนสมการดู
ดีกว่าเก่า
สมการแรงเสียดทานเท่ากับแรงเสียดสี
เท่ากับ
ยีดูกล้วย
อันไหนลองเอามืออุดดิ
โอ้
อันนี้แรงกว่าว่ะ
เอาไม่อยู่หรอก
เราเอาขวดอุดดิเราเอาขวดอุดดิ
ขวดก็เอาไม่อยู่อันเนี้ย
ไม่อยู่
แรงดันมันแรงมาก
ปั๊มอันเนี้ยมันเป็นปั๊มแรงดันคงที่มันจะสร้างแรงดันขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมพี่ยิ่งเอานิ้วอัดมันก็จะยิ่งปรับระดับแรงดันอั้น
อ๋อแรงดันตรงนี้
มันจะสู้ตลอด
เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนจากอธิบายปืนไปอธิบายปั๊มน้ำบ้าง
ได้ความรู้เยอะกว่า
มันเป็น
เฮ้ยสรุปแล้วนะ
ไปอธิบายให้มัน
ไม่ต้องไปทำให้ดูแล้วไม่ได้นิดเดียวจริงดูดิน้ำไม่ผ่านแรงกว่าอีกอะ
เมื่อกี้เนี่ยพอนึกว่ามันไหลแบบเฉยๆแบบหน้าบ้านแล้วมันแรงขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้โหขึ้นมาเท่าตัว
พอเห็นสภาพแล้ว
เหมือนเดิม
คุณหลอกดาว
รายการโดนฝรั่งหลอก
แน่ๆคือค่าใช้จ่ายหมดไปแล้วไม่ต่ำกว่า 40-50
ประมาณ40 บาท ไป ไม่ได้ว่ะทุกคนสรุปแล้วโดนฝรั่งหลอกไอ้เหี้ยดูสิเนี่ย
หาตังค์ไปซื้อเครื่องอัดแรงดันมา
เนี่ยถ้าเก็บตังค์ไว้ได้เครื่องอัดแรงดันแล้วเครื่องละเท่าไหร่นะ1,000 กว่าบาทเดี๋ยวนี้ใช้แบบ12 โวลต์ด้วย ถ้าใครมีอยากให้รีวิวก็ทักมาครับสำหรับเครื่องอัดแรงดันเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่อันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จไปกันครับคลิปนี้ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวนี้ปึกใหญ่เลยเว้ยยิ่งทำอะไรยิ่งปึก กะว่าจะมีปืนแรงดันไว้ล้างรถ
สุดท้าย
กลับไปใช้แรงดันเหมือนเดิม ไปครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับฝากไว้ด้วยครับกับอยู่ไปวันแล้วก็นิกกี้สไตล์โบโยชิ Channel yimnoi yimyai วันนี้ไปครับ hwan jaeb channel บ๊ายบาย